โอ้
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ มาแล้วค่ะ ส้มตำยั่วๆนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กิมอม
อาหารของชอบคิงออม กุ้งครับตำกุ้งสดครับผม
เดี๋ยวมาดูค่ะวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้
วันนี้ดู
ขอบคุณพี่ปลานะคะ พี่ปลาพี่บัวผัดตาแดงนะคะ
วันนี้คงจะไม่เผ็ดนะครับผมดูรสชาติก็รู้ดูสีดู
เป็นตำเขาเรียกตำป่านะคะ กับตำกุ้งสดค่ะ กับไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง
อืม อร่อย
อ้าวนี่อะไรเนี่ย <laughs> โอ้วันนี้เปลี่ยนก็เปลี่ยน
อืม
เมื่อวานเป๊ปซี่นะคะ วันนี้เป็น แพนด้า วันนี้ให้ แม่ค้าเขาลดพริกนะคะ
ครับ เพราะว่านี้กินได้เลย กินไปก็ร้องไห้ไป
เผ็ด เผ็ดเผ็ดแต่อร่อยค่ะเผ็ดแต่อร่อยแต่วันนี้พอดีค่ะพอดี
อืม อืมอร่อยอร่อยอร่อย กินอีกครั้งก็ยังเหมือนเดิม
รสชาติเหมือนเดิมนะคะรสชาติอร่อยมาก ถ้าไม่เผ็ดนะคะเพราะว่ากินเผ็ดมากไม่ค่อยได้นะคะ
คำก็ยังเหมือนเดิม อืม
ดูค่ะดู
ยั่วจ้า ยั่วจ้า
โอ้ยัวจ้า ควานเลน ตะเวนกินบ่
อืม
ควานเลนอะไรนะอีกอย่างหนึ่งนะ
มันกิน
ไม่ใช่
เป็นผักสวบ
<laughs>
ฮะ
ฮะ
มันเล่นผักสวบ
กินเอามาฮะ
ผักสวบ
เอาใหม่
ผักแซ่บ
คุณเอามาควานเลนพาแซบ
อืม
ดูแพนด้าหิวแล้วแพนด้า
อืม
เดี๋ยวค่อยกินนะแพนด้า พี่โอมแบ่งให้แล้วนิดนึง
กินเยอะๆคิมออมของชอบตำกุ้งสด อืม เริ่มดังคน
เดี๋ยวหลังจาก ทานข้าวเสร็จนะคะก็ขอบคุณพี่ปลานะคะสำหรับ ส้มตำนะคะวันนี้อร่อยมากค่ะวันนี้หมดเลยนะคะวันนี้เพราะว่าไม่ค่อยเผ็ดนะคะ
โอ้
ค่ะก็จะมา ซ้อมร้องเพลงต่อนะคะ ช่วงนี้ก็จะมาซ้อมร้องเพลงบ่อยนะคะ เพราะว่า เด็กๆได้มาอยู่ช่วงปิดเทอมนะคะ ฟังเพลงเพราะๆต่อนะคะ
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดียึดมั่นประเพณีน้ำใจดีเอื้อเฟื้อเจือนจุนเป็นตาอ่อนสอนตามกันสลอนเข้าวัดทำบุญอบเอื้อและเกื้อบุญได้ทำบุญคือสุขใจน้อ ยามแขกไปไทยมายืนน้ำท่าแบ่งน้ำใจเชิญพักก่อนจึงไปควันน้ำใจบ่ต้องขอกินข้าวแล้วยังมาธุระยังเฝ้าเฝ้าจอจอร่างกายสบายดีบ่ถามด้วยความห่วงใย
อีสานเอ้ย สะอ่อนเด สะอ่อนแท้นอสะอ่อนแท้นอสะอ่อนแท้นอละสะอ่อนแท้ นอ อีสานเอ้ยสะอ่อนล้นสอนใจคนความสดใสมวลคำเว้าอ่อนสอนน้ำใจทุกบุญไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามห้อง22ของ14เป็นบุญคุณประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสากข้าวประกินพอฝนรินน้ำเจิงนานกตูมลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลงมาเดินออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูผู้อะไรเพลิดเพลินอีสานน้
โอ้ไม่ไหม มันเสียง
ำตา อ่อนโซน
เต้นอ่ะขึ้นอ่ะได้สอน บ่ทัน แท่นอสะออนแท่นอสะออนแท่นอละสะออนแท่นอ อีสานเอ้ยสะออนเดสะออนล้นสะออนใจคนความสดใส มวลคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจผู้อื่นไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามห้อง22ของ14ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสากข้าวประดับกินก็ฝนรินน้ำเจิงนานกตูมลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอ ลงมาเดินออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูผู้อะไรเพลิดเพลินอีสานน้ำตา อ่อนโซน ขอบคุณค่ะ
ดูพลุอะไรนะลูก
ผู้ไตร
<laughs> ดูพลุตะไลเพลิดเพลิน <laughs> ไม่ได้ยินว่าดูพลุอะไรเพลิดเพลิน <laughs> ค่ะก็เด็กๆก็จะซ้อมร้องเพลงบ่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ พี่โอมกับน้องคิมออมค่ะ เพราะว่าคิมออมก็ต้องร้องเพลงนะคะ ให้กับ ทางโรงเรียนด้วยนะคะ ก็จะมา ฝึกร้องกันบ่อยๆนะคะ แต่ที่โรงเรียนจะเป็นเพลงลูกทุ่งนะคะ ก็จะให้น้องคิมออม ร้องเพลงหลากหลายนะคะแม่ๆหลากหลายแนวหลากหลายเพลงนะคะ มีเต้นด้วยนะคะ มีเต้นด้วย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ พ่อนี้อิ่มแล้ว โอ้โห
ทั้งตายนครับผม
อิ่ม <laughs> อิ่มแล้วทั้งตาหย่อนนี่ขนาดเพลงโจะโจะนี่ยัง แดนเซอร์หายเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะนี่
ง่วงค่ะ
<laughs>
แอบงีบหลับไปนิดนึงครับผมเมื่อกี้
ปลุกแดนเซอร์มานะคะโอ้ยเนาะแดนเซอร์นี่
ครับ
ไม่มีแดนเซอร์ค่ะ คนร้องเต้นเอง
ก็ร้องเต้นเอง ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณพี่ปลานะคะสำหรับอาหารวันนี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคลิปต่างๆไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ดีครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ